กราบสวัสดีครับผมวันนี้ผมจะพาไปดูแอดออน Be a Mob กันนะครับผมจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลย ก่อนจะไปเริ่มกันยังไงฝากกดติดตามช่องกันไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็กราบขอบพระคุณผู้สนับสนุนช่องทุกท่านด้วยนะครับโอเคพอเราเริ่มมาแล้วเขาจะมีสมุด guidebook มาให้เราเล่มหนึ่งฮะเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับแอดออนตัวนี้นะเป็นใบครับนี่ฮะเห็นไหมเป็นใบครับแล้วก็อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ ability ก็คือความสามารถของม็อบสามารถใช้ได้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูของอย่างแรกที่ต้อง craft เลยฮะก็คือนี่โทรศัพท์ผมเรียกมันว่าโทรศัพท์แล้วกันจะได้เข้าใจง่ายๆฮะนี่ฮะใช้เป็นสายล่อฟ้าปุ่มหินแล้วก็แท่งเหล็กฮะโอเคพอเรา craft มาเสร็จแล้วเราจะยังใช้ไม่ได้นะเราต้อง craft แบตเตอรี่ด้วยนี่ฮะแบตเตอรี่ใช้เป็นทองแดงมันฝรั่งแล้วก็แท่งเหล็กฮะนี่แล้วพอเราได้อย่างนี้แล้วเราก็เอาโทรศัพท์กับแบตเตอรี่มารวมกันก็จะได้โทรศัพท์ที่มีแบตเตอรี่ฮะอ่าประมาณนี้แต่เรายังใช้ไม่ได้นะเราต้องไปเก็บ ดี เอ็น เอ ก่อนผมเรียกว่าเก็บ ดี เอ็น เอ แล้วกันนะฮะเก็บ ดี เอ็น เอ โดยการที่เราฆ่าพวกม็อบนี่ฮะเห็นไหมมันจะปลดล็อกเห็นไหมฮะ mob unlock คือเราต้องฆ่าม็อบเพื่อปลดล็อก ดี เอ็น เอ ฮะอ่าประมาณนี้นี่อ่าประมาณนี้ครับประมาณนี้อันนี้คือวิธีการเก็บ ดี เอ็น เอ นะและก็ต่อไปเดี๋ยวผมพามาดูวิธีการแปลงร่างกันนะให้เราเปิดโทรศัพท์ขึ้นมาเขาจะมีบอกว่าตัวไหนใช้แบตเท่าไหร่ด้วยนะครับผมคืออย่างวัวเนี่ยใช้แบตสิบแบตเตอรี่ดูตรงนี้นะฮะข้างบนสุดเนี่ยของเรามีแบตเตอรี่อยู่หนึ่งร้อยห้าสิบฮะคือพอเราแปลงร่างแล้วรอบนึงนี่ฮะเห็นอะไรไหมฮะแบตเตอรี่มันก็จะลดลงเรื่อยๆพอแบตเตอรี่หมดต้องหมดก่อนนะรู้สึกว่าจะต้องหมดก่อนถ้าหมดให้เราเอาแบตเตอรี่เนี่ยมาผสมกันได้นะครับผมแป๊บหนึ่งนะเออนี่ฮะโต๊ะครับแล้วก็มาผสมรวมกันอย่างนี้ได้นะแต่ต้องรอแบตหมดก่อนนะฮะถ้าแบตยังเหลืออยู่มันจะอันนี้ไม่ได้อย่างที่เห็นเลยฮะแล้วก็นี่ฮะสังเกตอะไรไหมฮะคือเราสามารถใช้ skill ได้ด้วยนะเนี่ยเห็นไหม ability เนี่ยเออเดี๋ยวนะอ๋อมันเป็น ability ติดตัวนะฮะหรือเปล่าแต่มันมีร้องได้ด้วยนะนี่ร้องโมโมโอ้ยเนียนดีนะแล้วก็เปลี่ยนมุมกล้องอันนี้คือเปลี่ยนมุมกล้องนะคือใครรู้สึกไม่ชินกับมุมกล้องก็กดเปลี่ยนได้อะแล้วก็เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนเป็นเป็นตัวอื่นดูหน่อยอ่าม้าม้าไม่มีนะโอ้แต่ม้าวิ่งเร็วนะได้เคลื่อนที่เร็วกับกระโดดสูงแต่ม้าไม่มีนี่นะม้าไม่มีให้กดร้องหรืออะไรนะฮะแสดงว่ามันร้องได้เป็นบางตัวนี่เดี๋ยวขอเก็บ ดี เอ็น เอ ไก่หน่อยไหนดูสิไก่ทำอะไรได้มั่งเอ้ยไก่ออกไข่ได้ด้วย <laughs> เฮ้ยเนียนออกไข่ได้ <laughs> โอเคมันเนียนออกไข่ได้เลยฮะ และก็ต่อไปสำหรับคนที่ขี้เกียจฆ่าม็อบเพื่อเก็บ ดี เอ็น เอ ใช่ไหมฮะ เราสามารถ craft ได้นะฮะก็คือโดยการใช้แบตเตอรี่แล้วก็ขวดเวทมนต์ก็คือขวด อี เอ็กซ์ พี แล้วก็แอปเปิลทองแบบ enchant นะฮะ นี่เราสามารถมา craft เป็นขวดปลดล็อกทั้งหมดเลย ก็ได้นะฮะนี่เดี๋ยวผมกดให้ดูปึ๊บ แล้วก็เปิดดูโทรศัพท์นี่ฮะปลดล็อกทั้งหมดแล้ว ก็คือปลดล็อกทุกตัวในเกมเลยที่สามารถเก็บ ดี เอ็น เอ ได้ฮะ นี่เป็นซอมบี้ก็ได้อุ้ยอุ้ย อุ้ยเป็นซอมบี้แล้วโดนเผาด้วย เออคือมันแพ้แสงแดดเหมือนซอมบี้ปกติเลยฮะ เออเฮ้ยเจ๋งดีนะนี่ดูดิอ้าโดนเผา นี่ฮะ แล้วถ้าเราเรียกซอมบี้ตัวอื่นมามันมันจะตีเราหรือเปล่าเดี๋ยวผมขอ summon หน่อยนะ summon เอานี่แล้วกัน นี่ฮะ เออมันไม่ตีเราด้วย อ้าว เออถ้าเราไม่เข้าไปใกล้มันมันก็ไม่ตีเรานะ เนี่ยเห็นปะ แล้วเราแปลเป็นฮัทได้หรือเปล่าแป๊บหนึ่งนะ อยู่ไหนอ่ะโอ้คือมันตัวละครมันเยอะมากเลยอะ เฮ้ยเดี๋ยวนะซอมบี้ไม่มี skill ใช่ไหมโอเคซอมบี้ไม่มี skill เดี๋ยวลองแปลงเป็นอันนี้เฮ้ยอันนี้มี โอ้ยไอสองตัวนี้ตีกันฮะ เออโอ้ยโอ้ย โอ้ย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  โอ้ย โอ้ยโดนลุมยิงโดนลุมยิงโดนลุมยิงอ้าตุยแน่เลย เอ เดี๋ยวผมขอวิ่งหนีก่อนเดี๋ยวผมขอวิ่งหนีก่อน แล้วก็แปลงร่างเป็น เมื่อกี้นี้อยู่ไหนอะไอ skeleton อะ โอ้คือตัวมันเยอะมากหาไม่เจอเลยฮะ skeleton อยู่ไหนอะ อ่ะนี่นี่นี่เจอละ skeleton อุ้ยอุ้ยโดนเผาโดนเผา โอเค เออแล้วเป็น skeleton แล้วมีธนูให้ด้วย ธนูไม่จำกัด เฮ้ยเจ๋งอะ นี่ฮะสามารถใช้ธนูได้ นี่ยิงกระเดงได้ด้วย <laughs> นี่ฮะใช้ธนูได้ เออเจ๋งอะ เออดีเลยฮะเดี๋ยวไหนขอแปลงร่างเป็นมังกรหน่อยสิมังกรมีปะ มังกรมังกรไหนดูสิอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนมังกรอ่านี่นี่นี่ โอ้ตัวมันเริ่มเลย นี่ใช้ skill ได้ด้วย แล้วก็อุ้ยไอ้ skill นี้เนี่ย ที่มันบินแล้วไอ้เนี่ยบินแล้วทำลายบล็อกอะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย อู้อู้ อู้ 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 โอ้ โกงมาก เนี่ยมันใช้ skill มังกรได้ด้วยนะไอ้ skill บินแล้วทำลายบล็อกเนี่ยปริว โอ้โห แหลกแหลกแหลก คอมระเบิดโอ้โอ้ โอ้คอม คอมระเบิด โอ้มันใช้ skill มังกรได้อย่างนี้เลยฮะคือโกงจัด เออนี่เปลี่ยนมุมกล้องได้อุ้ย อันนี้คือมุมมองของมังกรเหรอ โอ้ อันนี้คือมุมมองของมังกรนะคือตอนแรกผมคิดว่ามันเป็นมุมกล้อง แต่ไม่ใช่มันเป็นมุมมองของตัวละครนั้นเลยฮะ แล้วก็เหมือนไอ้นี่ใกล้จะหมดแล้วฮะ เนี่ยพอเป็นค้างคาวเห็นไหม อันนี้คือค้างคาวนะมุมมองเปลี่ยนเป็นมุมมองแบบใกล้มากเห็นไหม ก็คือมองไกลๆไม่เห็นนะค้างคาวตาบอดตอนเช้าฮะ เออ เฮ้ยเจ๋งนะตอนแรกผมคิดว่ามันจะไม่ได้เก็บรายละเอียดอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือมันเก็บรายละเอียดหมดเลย ใช้ได้เลยฮะแล้วก็ตอนนี้แบตโทรศัพท์หมดเรียบร้อยแล้ว แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผมขอกลับไปที่เดิมก่อนแล้วก็นี่แปลงร่างกลับก่อน แล้วก็เดี๋ยวชาร์จแบตโทรศัพท์ให้ดูฮะนี่พอแบตโทรศัพท์หมดก็เอามาอย่างนี้เลยนี่ครับเป็นการชาร์จแบตโทรศัพท์ใหม่ ไม่ยากเลย และก็เดี๋ยวแปลงร่างให้ดูอีกสักตัวแล้วกันนะ เอาตัวไหนดีอะ เอา creeper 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 โอเคนี่ creeper ฮะ อ่านี่มี skill ระเบิดตุ้มเราไม่ตายใช่ไหมโอเคฮะอย่างน้อยเราก็ไม่ตายนะ อ่ะแล้วก็อีกสักตัวหนึ่ง ตัวไหนดีอะ อืม อ่านี่แล้วกัน Warden เลย อู้ ดูเลือดดิ โอ้โหเนียนตา แล้วก็ยิง ตูม โอ้ยแล้วก็มี cooldown สักแป๊บหนึ่งด้วยนะคือมันไม่ได้ใช้ได้ถี่ขนาดนั้นนะ แล้วก็ Warden มีตีแรงมีป้องกันสี่มีทนไฟมีฟื้นฟูเลือด โอเคนี่เดี๋ยวใช้ดูปรูซ บึ้ม อ้าวยิงไม่โดนเลย <laughs> โอเคครับเรากระจอกเองแต่ตีธรรมดาแรงมากเลยนะทำไมเล่นไป ดูตีธรรมดาดิ <laughs> เนี่ยดูดิมันตบแบบโหดมาก แล้วก็พ่นปรึมโอ้โหโกงจัด ไหนๆก็แปลงร่างเป็น Warden แล้วฮะเดี๋ยวขอ summon Warden เลยแล้วกัน เราจะ Warden versus Warden สู้กันเองได้ไหมเออมันไม่ตีกันเองนะถ้าเราไม่ตีก่อน ถอย ใครจะชนะโอ้โหแล้วดูเลือดหายกันแต่ละคนตบตบ ตบตบตบ เอาสิเอาสิอู้เราเป็นฝ่ายชนะ โอ้โหโกงจัด และก็ยาตัวสุดท้ายแล้วนะครับผมยาตัวนี้ต่างจากยาตัวก่อนนิดหน่อย ยาตัวก่อนคือ unlock ดี เอ็น เอ ใช่ไหมก็คือปลดล็อก ดี เอ็น เอ ทุกตัวเลยแต่ยานี้เป็นยาลบความทรงจำนะฮะก็คือมันจะลบ ดี เอ็น เอ ที่มีอยู่แล้วทั้งหมดออกไปเลยฮะ สำหรับใครที่อยากเริ่มเก็บใหม่นะก็คือใครอยากเก็บใหม่ก็ใช้ยาตัวนี้แล้วก็กดใช้พรึบ แล้วก็เปิดดูฮะเห็นไหม ดี เอ็น เอ หายไปหมดแล้วฮะก็คือหายเรียบเลยโอเคครับผมสำหรับ แอดออน Be a Mob ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมอย่างไรถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือคอมเมนต์กันไว้ที่ใต้คลิปก็ได้นะครับผมและก็กราบขอบพระคุณผู้สนับสนุนช่องทุกท่านด้วยนะครับยังไงไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย